เอาเลยพ่อ
อ่ะถ่ายสิ
ถ่ายอยู่นี่ไงเหยียบมันดีพ่อก็
ก็ถ่ายสิถ่ายสิ
ก็ถ่ายเร็วๆพ่อเดี๋ยวมันเนี้ยเหยียบมันตายไปเลย พ่อจะไปเหยียบทำไมตรงน้ำมันก็ไม่ตายดิง่าว
ชมเหรอนี่ไงแค่นี้ก็ตายแล้ว
เหยียบอีกเหยียบให้มันเละตายห่าไปเลย มันยังไม่ตายเหยียบให้มันตายให้มันแยกไปเลย ทิชชู่มาเก็บด้วยนะพ่อ
ตายแล้ว
ล้างรองเท้าด้วย แล้วก็เอากรรไกรไปล้างด้วยอย่าไปหยิบมันแบบนั้นแล้วมันก็มีพิษแล้วมันก็ติดกรรไกรดิง่าวเดเนาะ นั่นน่ะล้างสบู่เลยเอาไปแช่ก็ได้เอาไปแช่หลังบ้านน่ะแย่เดี๋ยวเขาล้างเอง กดน้ำด้วย ล้างรองเท้ายังล้างใต้รองเท้ายังเดี๋ยวพิษเดินไปทั่ว ฉีดด้วยฉีดไล่ลงไปแม่งเลยเมื่อวานกูก็เจอพ่อแบงตรงนั้นเมื่อวานนี้เขาเท้ามือกับเนี้ยแล้วเขาก็เจอมันอยู่ข้างๆมือเลยอ่ะ